คู่นี้ก็ยังไม่แบบชัดเจนนะแต่ก็มีความตะมุตะมิอบอุ่นหัวใจเช่นกันนะฮะกำลังจะพูดถึงเรื่องราวของพี่แอฟทักษอรก่อนหน้านี้จำกันได้นะพี่เนาะเป็นเรื่องราวของต่อธนภพที่มีคนมาจิ้นเหมือนกัน
อืมจริงๆแล้วจะบอกเลยว่าสถานะของน้องแอปเนี่ยกับใครก็ตามที่มามาอ่ามาร่วมด้วยหรือว่ามันจะเป็นผลงานเอ่ยพระเอกเอ่ยหรือว่าต่างๆนานาทุกคนจะบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้แล้วมีความสุข
ใช
อยู่ใก่ล้แล้วอยากอยู่ใกล้เลยอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกว่าคนสนิทของคุณแอปตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นใครเราไปเจอต่อต่อต้องเล่าให้ฟังว่าต่อรู้ไหม
เออที่พูดถึงนนกุลใช่ไหมครับ
นนกุลค่ะต่อรู้ไหมว่านนกุลหรือว่าต่อรู้ไหมว่าเขาเป็นพี่สาวกับน้องชายหรือว่าเขามีใจให้กัน
สถานะอะไร
สถานะอะไรถามต่อดีกว่าเพราะต่อเป็นคนหนึ่งที่ใกล้ชิดทั้งคู่
จริงๆ
ถามเลยเชิญครับ
ต่อเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ผมกับเขาเหมือนเดิมไม่มีความคลุมเครือใดๆอยู่แล้ว มีแต่คนอื่นนะคลุมเครือกับผม ไม่ใช่หมายถึงว่าคำว่าคนอื่นในที่นี้ไม่ใช่บุคคลที่สามบุคคลภายนอกที่มองอ่ะ คิดเอาเองว่าคลุมเครือ ผมกับพี่เขาไม่เคยคลุมเครือหมายถึงว่าเราชัดเจนว่าเราเป็นแบบ best sis best bro มาตลอด
อา
จริงๆรู้ไหมว่าตอนเนี้ย หัวใจเขาเป็นยังไง
ผมพูดไม่ได้โอเคเราให้เกียรติพี่
แต่รู้
แต่เรารู้ไหมเรารู้ไหม
สาวเรา
หมายถึงแต่ว่าเรารู้ใช่ไหมหมายถึงว่า
เรารู้ไหม เรารู้ใช่ไหมว่า เออ ตอนนี้สถานะความรู้สึกของเขาเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย
เอาพูดได้เลยว่ารู้ผมไม่อยากโกหกอยู่แล้ว
อืม
รู้มาตลอดด้วย
เขามาปรึกษาเราบ้างไหม
สุดๆดีใจกับเขามาตลอดตั้งแต่เห็นเขาแบบ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเปิดใจแล้วก็ยอมรับ
เปิดใจ
สิ่งรอบตัวมากขึ้นอ่ะเออผมผมรู้สึกว่ามันมีความเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วเขาก็มีความแบบน่ารักต่อคนรอบข้างยิ่งขึ้นไปอีกจากที่เขาแบบน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้สีรอบตัวเขาเป็นสีอะไร
ไม่รู้แต่สีรอบตัวผมสีเขียวครับ
รู้แต่ไม่พูดให้เกียรติพี่สาวของผมอ่า
แต่เขาก็จริงใจนะพี่
เออ
อะไรที่รู้แต่ไม่พูดก็พูดตรงๆว่าไม่พูดนะ
คือจริงๆแล้วจะบอกนะทุกคนคะไอ้เรื่องที่เราเราที่เราอยากรู้กันน่ะในเรื่องราวของ gossip อะเราอยากรู้เพราะว่าอะไรเราแบบเรารักเราปลื้มเราจิ้นเราฟินเราก็เลยอยากรู้ว่าคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้องต่างๆนานาเวลาเขามีความรักเราก็อยากรู้ว่าเขาคบใครอยู่เขาเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ใช
สุดท้าย่แล้วมันคือความห่วงใยจากใจแฟนคลับ
จริงๆครับก็คืออยากให้ศิลปินมีความสุขนั่นแหละ
อืม ใช่แล้วค่ะแต่ทั้งนี้นั้นแม่แอฟเนี่ยจะเป็นคนพูดได้ดีมากแต่ไม่รู้เมื่อไหร่รอไปก่อนเอ
เนาะ อืม <laughs> ตอนนี้ก็จิ้นกันต่อไปคุณผู้ชม
อ ครับ